เสร็จเรียบร้อยครับข้าแต่เบิ่งมวยพี่น้องเบิ่งครับผม
โอ้ ยหมอบักใหญ่
อุ้ยหมอไงครับผมพี่น้อง
หมอเขาแล้ว
ผมผู้ต่ำเนี่ยโอ้แสดงมักต่ำท่านี่บ่เนี่ย
เนาะ บ่กัน
โอ้ซุปเปอร์เจ๋งเขาหิวข้าวบ่อะไรเนี่ย
หนู
พอได้บ่พอถึงแซ่บบ่ได้เนาะ
คักอยู่คักอยู่พอดี
อีสานบ้านเป็นในฝีมือของยาย
แซ่บ
ฮะ ว้าวน้ำตีนไก่ครับผม
ขยำน้ำเกลือนะ
น้ำเกลือครับ
จะเข้า
แช่เกลือไว้แล้วก็แช่ไว้
ต้องตัดเล็บด้วย อืมก็น่าบูดบึงตึงแท้
บ่ได้ถอนเป็นไข้
ดี
พอแล้วโอ้บุญเฮ็ดขนมยาขนมเส้นครับพี่น้อง
เอาหอมหัวแดงมาไว้น้ำ
ใส่หอมน้ำบ่
ใส่น้ำ
ครับยัง
โอ้ยอย่าเอามาอันนี้
หอมเจียมเดี๋ยวนี่หอม
บอเอาหอมแดง
นี่ผักเนี่ยเสียน้ำขนมกินสู้กินครับขนมเส้น เฮ็ดแนวกินยากครับผม พี่ครับ น้ำยาปลาครับผมปลาทูเครื่องครบ บอกคำเดียวบ้างสำบังคลิปเต็มๆนะครับเด้อแซ่บแน่นอนคุณครูเฮ็ดฝีมือครับ บ่แล้วมือผมดอก เฮ็ดแนวอยากต้องกิน ใส่ตะข่อยปอกอย่างนั้นกระเทียมปอก
ออกหอม
ปอกอย่างก็
หอม จะมาไก่มีดเด้อ
โอ้ยปอกหอมเนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผมน้ำยาปลาครับผม โอ้ปุ่นผู้เย็ดหน้าบุฟลูนู่นปุ่นน่ะ โอ้แซ่บๆเลยระดับแรกก็ใส่น้ำไปก่อนเลยหม้อกระทะไฟฟ้านี่ละ
เครื่องเครื่อง
ใส่เครื่องลงไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย
กระชายสูตรไข่สูตรมันบ่คุณครู
แม่นมักหยังใส่ไปโลดหอม
เทียมพริก
บ่ใส่พริกแห้งบ่มีพริกแห้ง เพราะว่ามีพริกแกง ชา
ตามด้วยปลาทูครับผม
บอกกันหน่อย
ว้าว ตามด้วยปลาแดกครับผมงูลงไป
มันจะนัว ใส่เบิดเลย
ฝาเป็นหม้อไว้ก่อนครับแป๊บหลังจากน้ำกำลังร้อนน้ำกำลังเดือดใส่ลงไปเลย
น้ำ ใส่เลยอืม
เป็นไก่ลงไป
พี่มา
ตามด้วยเกลือโรยสักหน่อยครับผมใส่น้ำสีเข้มเพราะว่า
ไป
ฝาไว้อยู่สักหน่อย
อืม รอเลย จัดการกิน ปิดไฟอย่างลงนั่น
เป่าก่อนมา
อืม
เช็ดอะไรก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเครื่องที่นี่
เอาเครื่องนะครับเอาเครื่องมาใส่ก่อน เอาพริกของสิบไปตำ
แม่น
ข้าวเอาแต่พวกพริกพวกขิงพวกยังกับปลาทูนี่วะ
อืมถึงไก่ตรงนี้
อ๋อ ว้าว ยาปลามก็จะสิละครับผมมาแบบอีสานบ้านเฮานี่ละ อันนี้คือเรียกเขาเหนื่อยเนาะ ว้าวเครื่องแกงครับผมใส่ลงไป ทำไม่ครบ ตกไงวะหกสาก สากซ้ำของวันฉลองประสาท
กล้าถามแท้
กล้าทำเงี้ยวะเงี้ยสิ
ถามบ่อยากอาย ป่ะ ใส่เนื้อปลา
ตำไม่ต้องแหลกไปได้เลยครับผมเซ็ตเรียบร้อยป่ะครับคุณครู
ใส่เนื้อปลา
ใส่เนื้อปลาทูไปเลยสองตัวใหญ่ๆจุกๆตอนนี้มันบดแบบ
ปลาทู สองตัวใหญ่ๆเขามักปลาทูดิเขาบ่มักปลานิล ปลานิลมันบ่นัว
ก็ตัวเองกินน้ำปลากามที่แซ่บกว่าดีนะ
มันบ่มีดอกปลากา
หลังจากนั้นก็ตำลงไปเลยครับผมพ่อแม่พี่น้องตำลงไปอีกเนาะเนาะมันเข้ากันดีเลยผมก็ตำเนี่ยโอ้แสดงว่าตำท่าดีว่าเนี่ย น้ำกับนี่กำลังเดือดโอ้ย หลังจากคนเหนื่อยครับคนเจ็บแขนก็ให้น้องใส่มาตำซุปเปอร์เก่งเงานี่แหละ
โยโย ยัวยัวยัว
น้อยๆครับบุเจ้าเคยกินว่าขี่ปลาทูตำขี่ปลาทู บางคนไม่เคยกินดอกลูกคนหนูก็ไม่เคยเด้ ไอ้ลูกคนอีสานก็จะกินมันสิได้ขี่ปลาทู มีขี่มันติดตั้งสิแซ่บเด้อ นัว แซ่บ นี่สิดูดอืมของแซ่บหัวเนาะ
นี่นะครับอ่ะ
งูเขาได้ไล่เนี่ยตีมันตีร้อยเก้าสิบปอนด์แล้วเนาะ ว้าวน้ำกำลังเดือดครับผมใส่ลงตัว
ต้มใส่หม้อเดียวกันนี่แหละบ่ต้องแยกหม้อเลยกับขา
ใส่หม้อเดียวกันเลยไม่ต้องแยกหม้อ
ทำกินเอง
ทำกินเอง ว้าวสูตรใส่สูตรมันนะครับ
ใส่อย่างเดียวหม้อน้อย
อันนี้คือล้างน้ำ
น้ำล้างครกเลย
น้ำล้างครกใส่ลงไปเลย เอาละบัดนี้โจ้ลงไปได้บาทโอ้โห อืมนี่เพิ่มเครื่องแกงสักหน่อยอันนี้คือเครื่องแกงยัง
เครื่องแกงน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
ใส่จักหน่อยให้มัน
ให้มันหอมป่ะ
หอม
อืม
เดี๋ยว
ขาดก็ได้ครับผมผมคิดรสอุยใส่อีกเพียง สองสองไหม
ซองหน่อยเดียว
ตั้งต้อยไหม อีก เอออีกอีกเออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแต่ย่าง
สวยงามพระรามแปด
งูกินน้ำ
ใส่น้ำปลาแดกอีกสักหน่อยครับ แซ่บๆว้าวตามด้วยพริกด้วยนะปิดฝาเลยเนาะคุณครู
ปิดฝาเลยล่อ
รออีกประมาณสิบนาที เสร็จเรียบร้อยครับข้าแต่เบิงมวยพี่น้องเบิงครับผม
โอ้ ยหม้อบักใหญ่
อุ้ยหมอไงครับผมพี่น้อง
หิวข้าวแล้วเด้อแม่น
กินฮอตมื้ออื่นได้เลยเนาะ
กินซุปเปอร์เก่งหิวข้าวเลยคน
ห่อให้เมื่อนำเด้อ
ข้าง
เออเออ กินพร้อมพร้อมมาพร้อม
อืม
อืมก็อาจจะเข้มหน่อยนึงครับก็ถือว่าแซ่บเบิ่งในพี่น้องหมูเจ้าเบิ่งแหน่
บ่เค็มดอก
ขนมเส้นอีสานบ้านเฮา
อืม
แซ่บอ้ายเด้มนุษย์ต่างดาวก็จัง เอื้อนก็จังใส่ถุงไว้ให้โอ้หวานเด้อ
ปีใหญ่
อ่า ไอ้ไส้ไอ้ไส้
ตีนไก่พร้อมจักเปื่อยบ่เปื่อยคาแตะเบิ่งมวย
ข้าแต่เบิ่งมวย คุณครูก็หิวข้าวแล้วครับคุณครูก็หิวข้าวแล้ว หวานซุปเปอร์เก่ง
เอา
บัมบัมแล้ว เป็นในฝีมือของยาย
แซ่บ
ฮะ อืมกินจนเฮียตัวแค่แต่น่ะแซ่บบ่
อืมแซ่บ
ผ่านอยู่บ่ อืม
เนาะ บ่เกิน
โอ้ซุปเปอร์เจ๋งเฮาหิวข้าวบ่อะไรเนี่ย
หนู
พอได้บ่พอถึงแซ่บบ่ได้เนาะ
คักโยคักโยพอดี
อีสานบ้านเฮาเนาะ
พอดีพอดี มาเยอะพี่น้องเด้อ
ตอนได้กินขนมเส้นอีสานแบบสิก็แซ่บเด้เนาะ
ครับ
โอ้
อืม
ได้กินนอดกับข้าวว่ำตัวเนี่ย อืม
หลายๆ
จวบไปพี่น้องเมืองครับมีนะมุ้ย มาได้พี่น้องบัดนี้เรียบร้อยเลยได้ของผมก็ได้ หลังจากที่เสียมวยแล้วแล้วก็กินได้บ่นะ อืม อืม ข้างหน้าเลย
อะไรนะพี่
อืม ข้างหน้าเลย ฝรั่งบ่
หน้า
ฝรั่งคงยิ่งดีอะ
อิสลามอ่ะ
อืม
ก็ไปตีเมื่อวานนี่บอก
เออสนาป่ะ
แพ้คะแนนเหรอ
อืม
อืม
ไม่ค่อยออกอาวุธ
กินไปกินมากแซ่บเรื่อง
อืมบ่เข้มเลยเนาะ
อืม ดอกว่าจะเข้ม บ่เข้มบ่เข้มพี่น้อง อืม เกิดหอดมนุษย์ต่างดาวเถอะเนาะ ตามมนุษย์ต่างดาวก็ได้ขนมไประวังเศร้า ใส่บักแขก สุกสุกเลือดเลยคุยกันได้
หิวแล้วเนาะ
อืม
หิวเลยเด้อ สุกเก่งก็หิวก็เด่น
อืม
กินแล้วเขาก็แซ่บเด้อเขาว่า
อืม
คือเขามาสั่งมอง
น้ำข้าวปุ้น
อืม สดดีเนาะ ลองเฮ็ดกินมึงได้สูตรคุณครูแล้วแซ่บบ่ เฮ็ดง่ายต่ำเพียงง่ายครับ แซ่บเรื่องจริงเนาะ เออคือจัง ขนมจีนแบบอีสานแท้เลยเนาะ
อืม
สุดยอด
บ้านบ้าน อืม สำหรับมื้อนี้สูตรขนมจีนคุณครูน้ำยาป่าฝากกดติดตามแฟนเพจวันฉลองพีเค พี่รองพีเควันฉลองแล้วก็ซุปเปอร์เจ๋ง
ครับ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่เป็นซุปเปอร์เจ๋งแล้ว อย่างที่มาสำหรับมื้อนี้ไว้สำหรับสวัสดีครับ
ครับเย้